สวัสดีครับช่วงนี้ผมก็เดินมาใกล้ๆจะถึง ไอ้ห้องโรงแรม ครับ อยู่ติดถนนวิเศษ ใกล้กับค่ายมวยก็ประมาณ ประมาณกิโลสองกิโลเนี่ยครับผมแล้วก็เข้ามาดู เป็นชื่อป้ายโรงแรมครับ แล้วก็เข้ามาดูตรงนี้จะเงียบเหงาหน่อยนิดนึงเพราะว่า เป็นช่วงโควิดไม่มีแขกมาพักฮะเป็นโมนาบุรีนะครับผม เบอร์โทรศูนย์เจ็ดหกหกหนึ่งสามหกห้าหกห้า ครับผมอันนี้ก็เป็น ป้ายโรงแรมนะครับ มา อาจจะเรื่องร้านนิดหน่อยเบอร์โรงแรมแล้วก็ป้าย ชื่อลูกค้าภายในแล้วก็มี ไฮไลท์ของเขาก็มีจุด ที่ใช้นั่งพักผ่อนหรือว่า ทำกิจกรรมทำงานปาร์ตี้อะไรก็ได้ครับผมเนี่ยจะเป็น ประมาณนี้ครับมีหลังคานิดๆหน่อยๆแล้วก็มีเข้าไปนิดนึง ครับต้นไม้ก็สวย แล้วก็มี ห้องน้ำ สำหรับชายหญิงแล้วก็ มาพักแล้วครับผมแล้วก็มีห้องน้ำฝั่งผู้ชายก็ขึ้นทางนี้ ครับผมก็มีห้องอาบน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปดู ในโรงแรมครับผม ไปดูเจ้าของก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเรียกเจ๊ก่อนเจ๊แกใจดีมาก อันนี้ไปถึงบ้านเจ๊แล้วครับ ฮัลโหล คุณบ๊อบ ไอ โมนาบุรี
Monaberry.
ไอ เจ้าของก็เป็น อ่าหุ้นส่วนที่เป็น ชาวต่างชาติแล้วก็เจ้าของก็เป็น คุณแม่อำนวย ชื่อเล่นนะชื่ออะไรนั้นนะครับ นาลืมน คอนเนล ครับผมแล้วก็ผมก็ไปถ่ายในโรงแรมก่อนครับผมตอนนี้เข้าบอกเจ้าของร้านป้าเรียบร้อยแล้ว ครับผมตรงนี้ไลฟ์ แล้วก็มี เป็น ร้านอาหารเล็กๆทำอาหาร ให้สำหรับแขกแล้วปรุงช่วงเช้าแล้วก็ตอนนี้ฮะเข้ามาแล้วก็ มีปลาคาร์ฟให้ดูด้วยมีปลา มีต้นไม้เขียวๆสวยงาม นะครับ ที่ต้นไม้เขียวๆแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็มี โต๊ะอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโต๊ะแล้วก็มีเป็นบาร์ช่วงนี้ไม่มีแขกนะฮะมันจะเงียบ แล้วก็มี บรรยากาศอย่างนี้แล้วก็มี สระน้ำครับผมมีเป็นสระน้ำ มีเป็นสระน้ำนะครับ นี่คือสระสระน้ำสวยงาม มากครับผม ครับผมแล้วก็เป็น ออฟฟิศนะฮะเดี๋ยวไปดูออฟฟิศก่อน เข้ามาทางนี้นะครับเป็นออฟฟิศ ครับผมแล้วก็เป็นห้องพัก เข้าออฟฟิศห้องพัก ต้องไปหาเพื่อนก่อนนะครับเพื่อน เพื่อนชื่อติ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 เปิดห้องไงห้องไง
ตัวตับก่อนแป๊บนึง
อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะดูบรรยากาศข้างนอกก่อนนะติเปิดห้องไงห้องนึงตินะ
เดี๋ยวผมพูดตัวตับก่อน
อ่าไปเดี๋ยวคุยโทรศัพท์ก่อนนะครับ ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วมีออฟฟิศนะครับ ถ่ายบรรยากาศ เรื่อยๆ เดี๋ยวรอเขามาเปิดห้องให้ดูว่าห้องสภาพเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นชั้นหนึ่งมันเป็นอาคารสามชั้นนะครับเป็นห้องพัก ขึ้นบันไดครับ ก็มีบันไดขึ้น เป็นสามชั้น นะครับสวยงาม แล้วก็เราขึ้นไปชั้นสามเพื่อจะไปดู ชมวิว อันนี้วิวผมจะถ่ายชั้นสองไปก่อนนะครับ มองดูสระน้ำ นะครับมองเห็นสระน้ำสวยงาม ครับผม เปิดดูก็เห็นสระน้ำก็สบายใจแล้วนะครับมีน้ำ ใสสะอาด นะครับแล้วก็เป็นห้องพัก เราขึ้นบันไดเข้าไป นะครับ ขึ้นบันไดเข้าไป ขึ้นไปปั๊บอ่า ทีนี้จะเป็นการตกแต่งภายในของเขา ครับผม ทีนี้ก็ไปดู ส่วนของนี่ มันก็มี ไวไฟ ฟรีด้วยนะครับที่นี่ ครับดูบรรยากาศ ครับลองดูบรรยากาศครับผม นะครับ บรรยากาศนะครับแล้วก็ถ่ายไป เดี๋ยววันนี้ถ้าผมมีโอกาสผมจะขึ้นไปพระใหญ่นะครับไปถ่ายตามพระใหญ่ ด้วย มีเป็น ร้านอาหารข้างในนี้ก็สามารถมองดูสระน้ำได้ สวยงามมากครับผม ครับ ในช่วงนี้ครับ วันนี้ผมก็ ไลฟ์เยอะหน่อยเพราะว่า อีก สัปดาห์ข้างหน้าผมก็ อาจจะต้องไปทำงาน เป็นช่างไฟฟ้า ภายในอาคาร ก็ทำเป็นเป็นอาชีพเสริมนะครับ คืออาคืออาชีพหลักของมือเป็นช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับผม ช่วงนี้ว่างๆครับ เดี๋ยวมีฟุตบอลด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมไปบอกให้เขาเปิดห้องนิดนึง เพื่อจะมี ห้องสะอาดครับผม เปิดกุญแจไปสิเปิดได้ทำไปเลย
คุยโทรศัพท์ยุบก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมมาเปิดห้องให้ดูนะครับผมจบไลฟ์ไปก่อน